แข่งขันกันระหว่างรถดำนา5แถวกับ6แถวครับเอาแล้วครับเร่งเครื่องแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วเตรียมตัวครับปล่อยตัวครับไปแล้ว โอ้โห5แถว5แถวอยู่ฝั่งโน้น6แถวอยู่ฝั่งนี้ เชี่ยวครับ ช่างคม อ้าวอ้าวเชี่ยวไปแล้วครับ6แถวครับ6แถวลวกหน้าแล้วครับ ช่างคมว่ายังไงช่างคมว่ายังไง ว่ายังไงตามทันไหม ยังไม่ขาดครับยังไม่ขาด ลงน้ำลึกครับลงน้ำลึก ลงน้ำลึกแล้ว อ้าวเกิดอะไรขึ้น มีเสียงมีเสียง โดนก้อนหินหรือเปล่า ช่างคมช่างคมไหวหน่อยไหวหน่อยครับเหยียบหน่อยครับ เอาแล้วครับเอาแล้วโยกตัว โยกตัวช่วยแล้ว โอ้ ตอนนี้นำห่างประมาณ1ช่วงตัวครับ6แถวนำห่าง1ช่วงตัวแล้ว5แถวว่ายังไง5แถวยอมไหม5แถวยอมหรือเปล่า โอ้เอาตีตื้นขึ้นมาครับ ช่างคมช่างคม5แถว ตีตื้นขึ้นมา ใครครับใครครับ ใครจะเข้าเส้นชัย10 เมตรสุดท้าย10 เมตรสุดท้ายครับเอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแซงไหมแซงไหม แซงไม่แซงครับ โอ้สูสีครับสูสี สูสี ว่ายังไง5แถว5แถว โอ้โห6แถวหนี หนีไม่ออกครับหนีไม่ออก โอ้สูสีเลยครับ สูสีเลยสูสีเลย โอ้ เข้าเส้นชัย โอ้โหกินกันไม่ลงครับ สนามนี้ สนามหนองกระทุ่มครับ นี่คือ รถดำนา คูโบต้าบริษัท ตั้งถาวรเกษตรพันธุ์ ส่งลงแข่งที่สนาม บ้านกระทุ่ม นะครับ โอ้โหสุดมันเลย อ้าวเท่าแก่โทรมาครับ อ้าวอยู่ไหมอยู่ไหม ช่างคมเรียบร้อยไหม เอาแล้วครับเอาแล้วครับ อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ ถอยถอย โอ้โหโห ล้อขวางครับล้อขวาง โอ้โห มี burn ยาง burn ยางโชว์นะ <laughs> ไหนไหนไหน burn ยางนี่ ฝั่งนี้คุยกับเถ้าแก่ใหญ่อยู่ครับ งานนี้กินกันไม่ลงครับ
เบิร์นไปเบิร์นมาติด
<laughs> กินกันไม่ลง สนามหนองกระทุ่ม เมืองบัว ชุมพลบุรีสุรินทร์
แยกกันแล้ว